สวัสดีครับ ครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะพามาดู ต้น มะเดื่อฝรั่งครับ นะครับ มือใหม่ครับ ทดลองปลูกครับทดลองปลูก ก็ปลูกลง กับล้อยางรถยนต์ครับ พอดีมีล้อยางอยู่ ก็ จะพามาดูนะครับว่า มือใหม่ปลูกนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ ต้นนี้บอกก่อนนะครับว่าอายุ ที่ผมลงปลูกนะครับผมซื้อต้นพันธุ์ มาแบบ เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าจะให้ดูนะครับสองแบบนะครับว่า ผมปลูกลงณจุดนี้ครับลงสองสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกเป็นตัวนี้ครับ นะฮะ แล้วก็สายพันธุ์ที่สอง จะเป็น ตัวนี้ครับ ซึ่งถามว่าความต่างยังไงนะฮะอันนี้ไม่นับเรื่องสายพันธุ์คือที่มาครับ ถ้าต้นนี้ครับ ผม ซื้อแบบกิ่งตอนมา แล้วมาอนุบาลเอง แล้วลงปลูกครับ นะผมอนุบาล2 อาทิตย์ครับ แล้วก็ลงปลูกมาตอนนี้เดือนครึ่งครับ นะครับ ลงปลูกพร้อมกัน ส่วนต้นนี้สายพันธุ์นี้นะครับ ผมซื้อแบบ เขาพร้อมปลูกครับลงกระถาง6 นิ้วไว้นะครับรากเต็มนะครับ ความต่างก็ค่อนข้างชัดเจนครับเพราะว่าอันดับแรกเลย1เรื่องของสายพันธุ์ที่มันแตกต่างกัน2ลักษณะต้นพันธุ์ที่ได้มาแตกต่างกันกิ่งตอนกับต้นพร้อมปลูกนะฮะ ก็อันนี้ ผมมือใหม่นะครับก็มา อยากจะ แชร์ประสบการณ์นะครับให้เพื่อนๆ คนที่อยากจะลองปลูกนะครับมะเดื่อฝรั่งหรือลูกฟิกอะครับ ว่า ถ้าเรามือใหม่ครับ ไม่ต้องเสียเวลาทำยังไงดีก็ซื้อแบบต้นพันธุ์ ที่พร้อมปลูกนะครับอย่างต้นนี้ครับ ผมได้มาเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับว่า ตอนได้มาต้นขนาดไหนแล้วปลูกไปแล้ว เดือนครึ่งครับ ต้นได้ขนาดนี้นะครับลงรูปให้ดู นี่ครับตามรูปนี้นะครับนี่คือต้นที่เราได้มาใหม่ๆนะครับ ต้นเมื่อ เดือนที่แล้วครับที่ผมก่อนปลูกครับที่ผมปลูกใหม่ๆครับจะลำต้นขนาดนี้นะครับ เดือนครึ่งครับโตไวมากครับนี่ครับต้นปัจจุบัน เดือนครึ่ง โตไวมากครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อีลักกี้นะครับ ก็ดูศึกษาใน YouTube มา อาจารย์หลายท่านนะครับเขาบอกว่า สายพันธุ์นี้เหมาะสำหรับมือใหม่ผมก็มือใหม่ครับลองปลูกเลยครับนี่ครับต้นนี้ นะครับแล้วก็ได้เอฟมาจากในกลุ่มครับ เป็นต้นนี้ครับ มาแบบกิ่งตอน ส่วนตัวนี้เป็นสายพันธุ์ LDA หรือลองกระดุกครับ เนี่ยครับ ผมเอฟมา3ต้น3กิ่งนะครับ อนุบาลไว้3กิ่ง ก็รอดทั้ง3กิ่ง แต่ปลูก คนละแปลงกันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อง อีกแปลงหนึ่งให้ดูนะครับ อันนี้พามาดูตัวนี้ก่อนครับ มือใหม่หรือจุดเริ่มต้นของผมนะครับ ในการปลูกลูกฟิกครับ ต้นฟิกครับ เนี่ยมาดูครับ อันนี้สายพันธุ์อีลักกี้นะครับ ปลูกเดือนครึ่ง ต้นสูงเป็นเม็ดเลยครับ ต้นสูงเป็นเม็ดเลยนะครับ ตอนได้มาผมเด็ดลูกทิ้งทั้งหมดเลย นะครับ ผมดูแลเนี่ยเริ่มแตกตุ่ม อันนี้ตุ่ม ดอกนะครับ ออกดอกแล้วนะฮะออกดอกแล้ว ก็จะลองไว้ลูกดูครับ ลองชิมดูครับ แต่อาจจะเด็ดทิ้งบ้างนะครับ ไม่ได้ไว้ทั้งหมด นะครับ ออกลูกทุกข้อตาครับออกลูกทุกข้อตานะครับ จะติดไม่ติดก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อีลักกี้นะครับ ปลูกกลางแจ้งครับ จุดนี้มันปลูกไว้2ต้นครับ3ต้นรวมกันกับ ต้นอีลักกี้นะฮะเอ้ยต้นLDA นะครับ สายพันธุ์ LDA เนี่ยครับมาดูความต่าง อันนี้แบบกิ่งตอนนะฮะกิ่งตอนเราอนุบาลไว้ ประมาณ2อาทิตย์ครับรากเต็มดีนะครับ แล้วมาลงปลูกลงดิน พร้อมกันกับต้นอีลักกี้นะครับตรงนั้นนะฮะ ก็มาดูความต่างนะครับ นี่ฮะ อาจจะต่างเรื่องสายพันธุ์หรือว่าเรื่องของความแข็งแรงของต้นก็ไม่แน่ใจว่า มันโตช้ากว่ากันค่อนข้างมากนะครับ ถ้ามือใหม่นะครับ ผมว่าซื้อต้นพร้อมปลูกเลยนะฮะ เริ่มต้นด้วยอีลักกี้เหมือนผม ซื้อมาต้นละ150 บาทครับ อีลักกี้นะฮะ150 บาท ส่วน กิ่งตอน เอามันอนุบาลเองของสายพันธุ์ LDA ผมซื้อมาต้นละ100 บาทนะครับ ก็ เพิ่มตังค์นิดนึงครับเอาอีลักกี้มาครับมาลงนะครับ ก็มันปลูกง่ายดีครับ ไม่ต้องดูแลอะไร ผมไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับ ก็ ปลูกรดน้ำแค่2 วันครั้ง บางทีก็3 วันครั้ง หรือบางทีก็ติดต่อกันก็มีนะครับ ก็โตดีครับโตดีโตดี มาดูอีกต้นหนึ่งครับอีลักกี้ ต้นที่2อันนี้จะออกมาคนละทรงเลย อันนี้จะออกทรงสูง เนี่ยครับ มันจะโตชะลูดสูง กิ่งแขนง ไม่ค่อยออก แต่ออกนะครับ แต่ไม่ค่อยออก มาดูนะฮะ เขาออกลูกมาออกลูกไวมากครับ เนี่ยออกลูกไวมากนี่ฮะลูกโตแล้ว กิ่งแขนงเริ่มออกข้างแล้วครับเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว แต่ลูกเยอะมากครับ ยังไม่มีร่วงนะครับลูกค่อนข้างโตไม่มีร่วง ซึ่งตอนได้มานะครับต้นพันธุ์ เขาติดลูกมาพร้อมแล้วแต่ผมเด็ดทิ้งทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับ ต้นที่ได้มาใหม่ๆนะครับ ว่า อยู่ในลักษณะขนาดไหนหรือต้นลำต้นขนาดไหน นะครับ นี่ฮะ อีลักกี้ ผมเพิ่งลงปลูกได้เดือนครึ่งครับประสบการณ์ยังไม่มีแต่ว่า ก็พอได้เห็นนะครับว่า มะเดื่อฝรั่ง ปลูกง่ายครับ แต่ก็ต้องเลือกสายพันธุ์อย่างสายพันธุ์อีลักกี้เนี่ยปลูกง่ายอย่างที่เซียนๆหรืออาจารย์หลายๆท่านใน YouTube ได้บอกไว้นะครับว่า มือใหม่ แนะนำปลูก สายพันธุ์อีลักกี้ก่อนเลยโอเคครับเราก็ทำตามครับเนี่ยฮะ ผลลัพธ์ออกมาเดือนครึ่ง นะครับ อีลักกี้นะครับ อีลักกี้2ต้นครับต้นที่1สายพันธุ์ LDA หรือลองกระดุกผมก็มือใหม่ครับเรียกผิดเรียกถูกก็ แนะนำกันอีกทีนะครับต้องขออภัยด้วยครับ นี่เป็นแบบกิ่งตอนซื้อกิ่งตอนมาอนุบาลเอานะครับก็กำลังแตก แขนง แตกกิ่งก้านสาขานะครับกำลังเริ่มแล้ว นะครับ ส่วนต้นนี้ ต้นที่2สายพันธุ์อีลักกี้ แตกพุ่มออกข้าง ก็ โอเคครับผมว่าดูสมบูรณ์ดีนะครับดูสมบูรณ์ดี นะครับ ก็ วันนี้พามาชมนะครับ สำหรับมือใหม่อยากปลูกฟิกหรือลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็ลองดูครับสายพันธุ์อีลักกี้ ราคาต้นไม่แพงครับพร้อมปลูกแค่ต้นละ150 บาทเองหรือหลายท่านอาจจะหาได้ถูกหรือแพงกว่ากันบวกลบกันเล็กน้อยนะฮะ ลองดู นะครับ ก็ อนาคตคงจะได้ลองชิมครับ ลูกฟิกนะครับมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อีลักกี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับผมสวัสดีครับ